วันจันทร์ที่หกนะครับ มีนัดถ่ายวิดีโอกับพี่วีตอนบ่ายสองนะครับ ที่ข้างนอก บอกว่าจะขึ้นมาหานี่บ่ายหนึ่งอะ โหครับ
ฮะ
อืมเห็นเห็นพี่วียังปะ
เออไม่เห็นเลยนะ
พี่เบียร์พี่ เห็นพี่วียังปะ
ไม่เห็นนะเขาไม่ได้อยู่ข้างล่างเหรอ
ไปไปไปหาเพื่อนหน่อย คือบ่ายสองอะต้องออกจากที่นี่แต่ปกติแกมาเร็วไง
อันนี้จะบ่ายโมงครึ่งแล้วนะ
เห็นพี่วีปะไม่เห็นเหรอ พี่โก๊ก
อือฮึ
เห็นพี่วีปะพี่
เขาไปเซ็นเวิลด์ไม่ใช่เหรอ
ไปไหนนะ
เซ็นเวิลด์
ไปแล้วเหรอ
เออว่าเห็น
อ่ะ
โอ้ยสุดยอด
เหมือนเขาไปแล้วอ่ะ
ยอด
โอเค โอเค ขอบคุณครับ อันนี้ชัวร์ปะเนี่ย
เห็นเขามาเอาหูฟังบอกมาขอหูฟังไป
ชัดละ
ฮัลโหล
เออสวัสดีครับพี่วี
ครับแนทครับ
ครับ พี่วีอยู่ไหนอะครับ
อยู่อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อ้าว เราไม่ได้ไปด้วยกันเหรอครับพี่
เอาก็บอกแนทไงเจอเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์อ่ะ
โอ้ ไหนเราบอกว่าเราจะเริ่มจากออฟฟิศไม่ใช่เหรอครับพี่
แนทเอาที่ไหนมาพูดเราคุยกันแล้วว่าเป็นเซ็นทรัลเวิลด์
โอ้โห โอ้โหได้ได้พี่วีเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามไปแล้วกันนะครับ
ได้ครับเจอกันนะ
อืมงั้นแบบเลยได้ครับสวัสดีครับ นี้มาหาพี่วีครับเซนเวิลด์ป้ายร้านคุ้นๆ อืมชัดเอ้ย เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ มาซื้อเคสหน่อยครับ
โอ้ไม่เนียนเลยเนาะเราดิก็ <laughs> เหมือนเตรียมกันมาเหมือนเตรียมกันมาเอาช่างมันเปิดคลิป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 สวัสดีครับก็เปิดคลิปนะครับผมก็คลิปเนี่ยตามชื่อที่บอกไปเลยนะครับว่า สี่สองห้า มีหน้าร้านตอนเราทำ คิว แอนด์ เอ ไปอะลูกค้าถามเยอะมากว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมีหน้าร้าน มีแล้วนะจ๊ะตอนนี้เรามีเหมือนเป็นบูธแบบ pop up นะครับอยู่ที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมที่แบบสามารถมาชมกันได้นะครับเราก็มีคัดในส่วนแบบเคส iPhone เคส iPad หูฟัง gadget Accessory มาให้ดูให้จับให้เล่นกันนะครับ บูธเราสวยมากเลยอยากจะ present เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวพาไปดูฮะมาครับมาครับโอ้ยเข้ามานี่ก่อนเลยตรงนี้ไม่ได้ดูง่ายๆนะปกติลูกค้าจะเยอะนี่ครับ ทุกคนที่เข้ามาดูส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาดูนี่กันนะครับจะเป็นกำแพงเคสที่เราคัดเคสยอดนิยมของทางร้านมาให้ดูให้จับให้สัมผัสให้ touch กันตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีการแบ่งเลเวลกันกระแทกให้ด้วยอ่าเหมือนดูในร้านน่ะร้านเรามีแบ่งเลเวลสามเลเวลสองเลเวลหนึ่งอันนี้ก็ดูกันง่ายๆนี่ใครแบบที่ดูข้อมูลมาแล้วหรือดูรีวิวอยากจะดูตัวจริงเนี่ยก็มาดูนี่ได้เลยนะครับเราแบบมีตัวอย่างอะไรให้จับให้ลองใส่กันโอ้ คุณคูณไปแล้วหลายหมื่นเหมือนกันนะ ใครจะรับซื้อหลังจบงานไหมเนี่ย มาลองใส่มาลองนั่นกันได้ เคสเมดก็มาครบ ยู เอ จี สกินนามะ เออ Rhino Shield มีเพียบนะครับ แบบเยอะมากนี่ทับพลัสนี่ ยอดฮิตยอดนิยม ตัวนี้ตัวสะพานลอย นี่ตัวโดรน หกจุดห้า เมตร เฮ้ย เหมือน Hall of Fame เลยว่ะ อีนี่อีนี่โยน free fall ตรงพื้นหิน ไอ้นี่อะไรวะ อันนี้หลังบ้านชั้นสองอะไรเงี้ย โห นี่แบบตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนี่สะพานเยี่ยมครับ แล้วก็เนี่ยฮะ เคสทุกอันนะครับ จะผ่านพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ ที่เขาได้ไปทดสอบมาแล้วนะครับ พ่อหนุ่มคนนี้แหมหน้าคุ้นๆหน้าคุ้นๆนะเออชุดเดิมแม่งมีอยู่ไม่กี่ตัว เสื้อก็มีตัวเล็กรองเท้ายังเหมือนเลย <laughs> นะครับ นี่ก็ตามที่ drop test ตรงนี้เลยนะครับ เราก็มาโชว์ให้ดูกัน
วันนี้จะมีโยนแบบในคลิปไหมครับ
เขินนะเนี่ย เฮ้ย มีคนเรียกร้องมาเยอะอยู่ ผมมายืนฟ้าๆก็บอกเมื่อไหร่จะโยน เมื่อไหร่จะโยนนะครับ ก็เดี๋ยวมีให้ดูกันนะครับ มาดูตรงนี้มั่ง นอกเหนือจากเคส iPhone นะครับ เคส iPad เราก็มากันเพียบเลยครับ และนี่เอง ซูกูเคสครับผม ขนมาให้ดูกันทุกสีเลยนี่อย่างสีน้ำเงินนะครับ หรือว่าตัวสีม่วง เฮ้ย สีม่วงเขาน่ารักมาก ให้มาดูตัวจริงกันว่าโทนสีเป็นยังไง มาเสร็จลองจับงานดูพับตั้ง แข็งแรงไหม แข็งแรงหรือเปล่าเนี่ย วัสดุเขาดีไหม หรือว่าถ้าเกิดจะเอาไปแปะแบบแม่เหล็กอะแปะแน่นจริงเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ไปลองเล่นกันได้นะครับ ลูกค้าที่เข้าบูธส่วนใหญ่แบบต้องมาลองจับๆเล่นๆกันหน่อยซูกูนะครับ นี่มาให้ดูกันตัวจริง แบรนด์อื่นก็มากันด้วยนะ อย่างเงี้ย เอส ที เอ็ม นะครับ แบรนด์ใน Hall of Fame เนี่ย เราขนมาเกือบหมดเลย ตัวนี้ก็ของโมชินะครับ ตัวนี้งานสวยมากมาลองสัมผัสตัวจริงนะครับ หรือว่าจะเป็นเคสสวมหลัง เคสฝาพับ เราก็มีมาให้เลือก มาลองสวมลองใส่กันได้นะครับ iPad ก็มาให้เลือกเพียบเลยครับ เดี๋ยวเราแวบไปดูหูฟังกันบ้างนะครับอ้าอะไรนะตะกี้ตากล้องถาม
วงวงนี่
คือจริงๆเนี่ยไม่รู้บูธเนี่ยจะคืนทุนหรือเปล่านะครับ เพราะมีแต่อะไรที่แบบสนอง need นะครับ เช่นอันนี้เป็นต้น ถ้าสังเกตดีๆจะมีบอกกันกระแทกเลเวลหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เมตร กันกระแทกเลเวลสอง สอง เมตร เลเวลสาม สองจุดสี่ เมตร เป็นวงล้อที่เราเตรียมไว้ทำ drop test นั่นเองนะครับผม
แสดงว่าวันนี้
มันต้องมีสักหน่อย มีคนเรียกร้องมาเยอะ แต่เรารอกล้อง run อยู่ ถ้ากล้อง run เดี๋ยวเราแบบ drop test ให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง จะได้มาดูแบบอาจจะมีกิจกรรมมาเล่นให้ดูว่าเอ้ย drop test เป็นไง นี่มีเป้า target ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูกันได้ เดี๋ยวไปดูหูฟังกันต่อ มาดูหูฟังกันนะครับ และนี่ครับ ตัวนี้คือที่หลายคนนะครับ อยากจะเห็นตัวจริงอยากลองฟังนะครับ Edifier NeoBuds Pro ตัวจบของปี สอง พันยี่สิบเอ็ด มาที่บูธมาลองฟังกันได้นะครับ มีตัวจริงให้ลองด้วยนะครับ และจริงๆอ่ะเรามีมาหลายรุ่นด้วยกันนะครับของ Edifier นะครับ หลายคนอาจจะเห็น เอ็น บี สอง Pro นะครับ หรือว่าแบบตัว ที ดับเบิลยู เอส หกร้อย นะครับ จริงๆแบบตัว gaming อ่ะอย่าง จี เอ็กซ์ ศูนย์เจ็ด นะครับ ก็มีมากันให้แบบมาดูนะครับ แล้วก็มาลองอย่างตัว Neo Buds Pro นี่คือเนี่ยครับน้องที่ดูแลก็จะเป็นน้องคนนี้ครับ น้องไม้นะครับ เป็นไงครับขายดีไหมครับ Neo Buds Pro
ก็ตัวนี้ถือว่ายอดฮิตเลยครับขายดีที่สุดในร้านแล้วครับ
ครับ อือหือครับผม
ถือว่าครอบคลุมการใช้งานครบ
ลูกค้าเดินมาขอลองขอฟังตัวนี้เลย
ขอลองกันตลอดเลยครับผม
ชอบนะครับ ตัวนี้นี่มาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวน้องไม้ดูแลให้นะครับผม
ครับผม
นะฮะหุยขอเปิดกล่องนิดนึงนะ เออสักนิดสักนิด เฮ้ยนี่แกะตัวจริงออกมาเลยเหรอ โคตรลงทุนน่ะ นี่ โอ้โหขอสัมผัสขอทัชนะครับ
สวย
จริงๆ น้องไม้บอกว่าแบบใครฟังปั๊บ กดเสร็จทุกราย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเรียบร้อย
ถ้าได้ลองฟังจะถูกใจแน่นอนครับ
โอ้โห นี่สุภาพมากดีครับดีครับ เป็นเซลล์ที่ยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวฝากน้องไม้ดูแลไปดูกันต่อฮะและนอกเหนือจากนี้เรามีอ c เซสซอรี่อีกหลายอย่างนะครับ จะเป็นหัวชาร์จ power bank แบรนด์ Anker นะครับ ก็มีให้ดูนะครับ หรือว่าแบบอย่างเงี้ยครับ เป็นเคส AirPods นะครับ เฮ้ย หลายคนมาถามเคส AirPods สาม เดี๋ยวเราไปเติมมาให้นะครับ มีของแบรนด์ Elago มาให้ดูกันนะครับ หรือว่าจะเป็นเนี่ยครับ เป็นชุดแบบ Accessory ของ Morph นะครับ ตัวที่เป็นขาตั้งทั้งของ iPad หรือว่าของ iPhone นะครับ นี่เป็น Morph X นะครับ เดี๋ยว Morph Snap On รอก่อนนะ เดี๋ยวเราหาเติมมาให้มินิของ Casemate นะครับ มาลองจับลองเล่นกันได้นี่ขาตั้ง MagSafe หรือว่า Morph O นะครับ พวกนี้เอาตัวจริงมาวางให้เล่นกันนะครับ มาลองดูกันได้นะครับผม เดี๋ยวเราพาไปแนะนำน้องๆในแบบบูธให้ดูอีกทีดีกว่า เดี๋ยวพาไปแนะนำน้องๆข้างในนะครับ นี่อ่ะขยับเข้ามาหน่อยครับ เข้ามาแนะนำให้แบบลูกค้าดูหน่อยครับเขาจะได้จำหน้ากันได้นะครับ อันนี้นะครับก็น้องเบลน้องแอมน้องยูนะครับ จะอยู่ประจำบูธนะครับ คอยแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตรงเคสเนี่ยเดี๋ยวน้องๆเขาจะดูแลนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้ามานี่ถามหาเคสแบบไหนฮะ
อ่า ถ้าเป็นคนผู้หญิงก็จะเป็นจำพวกเคสใส เคส matte Glass marble อะไรประมาณนี้ครับใช่แล้วก็
อ๋อครับ
soft bubble ประมาณนี้
อ๋อครับผมพวกนี้ลูกค้ามาลองเยอะนะครับ
ดีเลย
สาวๆคนไหนมานะครับ อยากลองใส่น้องเบลนะครับ เดี๋ยวจัดการลองให้ทุกตัวนะครับ ลองใส่ได้เลยนะครับ นี่ส่วนน้องแอมนะครับ มือฉมังเรื่องติดฟิล์มกระจกนะครับ ติดมากว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น ใช่ไหม
อา ใช่ค่ะ มากกว่านั้นด้วยค่ะ
เยอะกว่านั้นด้วยเหรอ โอ้โหนะครับ รับรองว่าแบบฟิล์มกระจกมาติดได้เลยนะครับ มีของแบรนด์ Panzer นะครับ มาติดฟิล์มกระจกที่บูธของเราก็ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีน้องๆเนี่ยเดี๋ยวคอยดูแลช่วย support ให้อีกทีหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือบูธตัวเองแต่ว่าลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะครับลูกค้าเยอะ
จะเข้าไปถ่ายต่อยังไม่ได้เกรงใจลูกค้าที่หนึ่ง สี่สองห้า
ถ้าถ้าคนคนอยากมานี่ต้องวันไหนครับพี่วี
คนอยากมานะครับบูธวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่หกและจัดถึงวันที่ห้ามกรานะครับ
เท่านั้น
อยู่กันถึงเดือนเลย
อยู่เท่านั้นเลย
นะครับ มาซื้อเยอะๆจะได้จัดอีกเดี๋ยวไปหาที่อื่นจัด
มาหลังวันที่ห้าไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่
ไม่ได้ไม่มีเหลือแต่ลานโล่งๆไม่เหลืออะไรเลย
พาพาไปหน่อยครับอยู่ตรงไหนพี่วี
นะครับ อันไหนอ๋อตำแหน่งใช่ไหมโอเคก็ตำแหน่งนี้นะครับนี่นี่เดี๋ยวพาไปเดินตามมาครับตากล้องฮะ โทษนะครับ นี่นี่นี่ อันนี้คือเป็นทางออก B นะครับของเซ็นทรัลเวิลด์ตรงข้ามโรงแรมอโนมาครับ นี่ แล้วมันก็อยู่ต่อจากไอ้ตรงลานกิจกรรมเขาอะ
เดอะมาร์เก็ต กับอโนมา
ที่เขาจะจัดงานตรงเนี้ยนี่ตูตูต่อกับลานนะครับพอออกมาปั๊บนะคุณหันขวาครับตากล้องหันกลับไปแล้วเจอโลโก้สี่สองห้ากระแทกหน้านะครับนี่ เด่นๆเลยครับนี่บูธเราก็จะอยู่นี่
หาไม่ยากนะพี่
หาไม่ยากอ่ะไม่ยากเดินประตูออกมาเลี้ยวขวาถึงเลยถ้าเกิดจะมาจาก Apple Store อ่ะก็เดินแบบทะลุตัวงานที่เป็นบูธอ่ะหาของกินเดินมาเรื่อยๆมาหาบูธสี่สองห้านะครับมาเจอกันนะครับมาอุดหนุนกันหน่อยมาเล่นก็ได้มาดูก็ยังดี
วันที่ห้าเท่านั้น
ถึงวันที่ห้ามกราเท่านั้นนะครับและมาดูกันได้แล้วเดี๋ยวเราจะมา drop test นะครับเดี๋ยวเรามาดูเคสที่แบบคนถามเยอะดีกว่าเราเลือกจากตัวนี้เบลครับเบลเฝ้าบูธตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วเคสเลเวลสองเนี่ยมีตัวไหนคนมาถามให้เรา
ใช่ครับ
drop ปะมีตัวไหนถามเยอะ
อ่าจะจะเป็นตัวนี้เลยครับ ถามเยอะสุดก็จะเป็น Case Mate Garage Marble ตัวนี้
เนี่ยมีคนท้าทายใช่ป่ะเขาบอกให้เรา
ใช่จ้ะ
drop ตัวนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวตัวนี้มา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 เดี๋ยวใส่เลยนี่
อ่า
ต้อง drop กับสีทอง Garage Marble ก็ใส่กับสีทอง เลเวลสองครับเฮ้ยมีคนท้าทายมาเยอะ อย่างเงี้ยลูกค้าพอได้ไปก็อยากเห็นว่าโยนแล้วเป็นยังไงแต่จะไม่โยนของตัวเองได้เดี๋ยวเราสงเคราะห์ให้สวยไหมฮะน่าสงสารเนาะสวยอีกแล้วน้องสีทอง เกิดมาเป็น iPhone ล้านสี่สองห้าสวยจะมัดก็สำหรับตัว Garage Marble นะครับทางแบรนด์เขาให้กันกระแทกมาที่สามเมตรนะครับที่ร้านสี่สองห้าให้เลเวลสองนะครับคือจริงๆอ่ะซีรีส์ iPhone สิบสามคนซื้อตัวนี้เยอะมากเลยนะแล้วก็สวยมากด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรา drop test กันนะครับนี่ตัวใหม่เลย drop test level สองนี่เราจะทำกันที่ประมาณสองเมตรนี่ความสูงประมาณนี้นี่คือประโยชน์ของวงล้อของเรานะครับเพราะว่ามันจะวัดความสูงมาเรียบร้อยผมแค่ปล่อยตรงนี้ลงไปก็จะ test ได้นะครับโอเคตากล้องพร้อมไหมครับผมมีคนหยุดดูด้วยนะครับเออพร้อมนะครับสาม สอง หนึ่ง โอเค <laughs> อ่ะเดี๋ยวเก็บออกมา test ก่อนนะครับโอเค มามาดูอาการกันก่อนนะครับตากล้องครับ touch screen ปกติแล้วก็กล้องนะครับนี่โอ้อันนี้เพิ่ง set up ใหม่เลยขอ set up นี่กล้องหลังปกติ กล้องหน้านะครับปกตินะครับอ่าแล้วก็ลอยนะครับกล้องไม่มีอะไรแตกนะครับตัวเครื่องไม่มีอะไรแตกนะครับผ่าน เฮ้ยสนุกว่ะ สนุกสนุกสนุกขอขออีกสักตัวเดี๋ยวไปหาน้องเขาก่อนปึ๊บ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 โทษนะครับเฮ้ยสนุกสนุกขออีกตัวหนึ่งเลเวลสามเลเวลสามเลเวลสาม
จะเป็นเคสเมททับพัดเลย
อุ้ยอันนี้ drop บ่อยเอาอีกรอบก็ได้เลเวลสามทับพัดใช่ป่ะ drop ตัว MagSafe แล้วกันเลเวลสามครับอันนี้คนก็อยากดู เลเวลสามเหรอเลเวลสามนี้ง่ายไปอ่ะง่ายไปอ่ะ ยังไงดีครับตากล้องยังไงดีขอเปลี่ยนก่อน
ขอไปโยนข้างนอกเลยดีกว่าครับ
ขอ โยนข้างนอกเหรอ จะดีเหรอฮะ
โยนให้สูงกว่าร้านอ่ะ
โยนให้สูงกว่าร้านคึกคึกเริ่มอุ้ยของใหม่เลยนะเนี่ย นี่ใหม่มากเลยอ่ะแบบพลาสติก อุ้ยน้องๆทีมงานรู้ไหมเนี่ยแกะพลาสติกเล่นเลยก็ตัวนี้เคสเมททับพัดนะครับอันนี้มันหนึ่งในเคสกันกระแทกที่ดีสุดถ้าเป็นเคสใสเราก็ให้โหดสุดแบรนด์แล้วบอกกันกระแทก สี่จุดห้า เมตรงั้นวันนี้ test แบบเลเวลสามนะครับก็ต้องสักถ้าเป็นสามเมตรโยนเลยบูธแล้วกันโยนเลยตรงบูธขึ้นไปนะครับเดี๋ยวรอรอคนแป๊บหนึ่งนะฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับสาม สอง หนึ่ง อย่างโหดอะ
รอดใช่ไหมพี่
รอดสิครับ มันจะไปยากอะไรนะครับ touch screen นะครับปกตินะครับกล้องหลังใช้ได้ กล้องหน้าใช้ได้นะครับ เลนส์กล้องนะครับไม่มีอาการแตกนะครับตัวเครื่องปกตินะครับ ผ่านเฮ้ยโยนอย่างเงี้ยใจหายวูบเลยแต่แกมีวูบมีวูบมีวูบก็ประมาณนี้นะครับพอหอมปากหอมคอนะครับก็สำหรับใครนะครับที่มาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับมาดูต้นคริสต์มาสมาดูไฟนะครับแวะมาชมที่บูธของเรากันได้นะครับมาเลือกเคส iPhone สวยๆมาดูหูฟังเคส iPad พวกนี้กันได้นะครับฝากอุดหนุนกันด้วยงานเรามีอยู่ถึงวันที่ห้ามกราคมนะครับยังไงมาชมกันได้ครับขอบคุณครับ
ลืมพูดอะไรไปไหมครับพี่วี
อ๋อเออใช่เชิญได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้า degree ดอท คอม รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ